Bioperfectus Novel Corona Virus SARS-CoV ทู Antigen Rapid Self-Test Kit มีบทบาทสำคัญในการวินิจฉัยเบื้องต้นของการติดเชื้อโควิด สิบเก้า สำหรับบุคคลหากคุณได้สัมผัสผู้ที่มีโอกาสติดเชื้อเมื่อไม่นานมานี้ และมีอาการที่สอดคล้องกับอาการของโรคโควิด สิบเก้า คุณควรขอรับคำแนะนำจากแพทย์ และทำการตรวจหาเชื้อโควิด สิบเก้า เพื่อหยุดการแพร่ระบาดของไวรัส วิธีตรวจด้วยตนเองโดยใช้ชุดตรวจโควิด สิบเก้า ของ Bioperfectus ก่อนที่จะทำการตรวจ คุณควรทราบข้อควรระวังต่อไปนี้ หนึ่ง เพื่อให้ได้ผลตรวจที่ถูกต้อง คุณควรอ่านคำแนะนำอย่างละเอียดก่อนเริ่มขั้นตอนการตรวจ สอง อุปกรณ์ทุกชิ้นในชุดตรวจเป็นแบบใช้ครั้งเดียว ห้ามนำชิ้นส่วน หลอด หรือไม้เก็บตัวอย่างในชุดตรวจที่ใช้แล้วกลับมาใช้ซ้ำ สาม ตรวจสอบวันหมดอายุให้ดี ห้ามใช้ชุดตรวจหากหมดอายุแล้ว หก ขั้นตอนในการทดสอบ หนึ่ง เตรียมตัวก่อนทำการทดสอบ ล้างมือให้สะอาดด้วยสบู่และน้ำอุ่น หรือใช้ผลิตภัณฑ์ฆ่าเชื้อสำหรับมือ Bioperfectus Novel Corona Virus SARS-CoV ทู Antigen Rapid Self-Test Kit จะมีอุปกรณ์ทั้งหมด ห้า ชิ้น ประกอบด้วยตลับชุดทดสอบ หลอดน้ำยาสกัดเชื้อที่อยู่ในซอง ไม้เก็บตัวอย่าง คำแนะนำสำหรับการใช้งาน และซองใส่ขยะติดเชื้อ โปรดตรวจสอบว่าอุปกรณ์ทั้งหมดมีครบถ้วน และไม่มีชิ้นใดที่ขาดหายไป หลังจากที่คุณเปิดกล่อง อย่าลืมเก็บกล่องไว้ใช้ในขั้นตอนหลัง สอง จัดเตรียมหลอดน้ำยาสกัดเชื้อที่อยู่ในซอง นำหลอดน้ำยาสกัดเชื้อออกมาจากซอง ถือหลอดน้ำยาสกัดเชื้อไว้โดยให้หัวหลอดอยู่ด้านบน แล้วเขย่าหลอด สองถึงสาม ครั้ง เสียบหลอดในรูที่เจาะไว้บนกล่องบรรจุภัณฑ์ หมุนฝาสีม่วงของหลอดน้ำยาสกัดเชื้อเพื่อเปิดออก สาม เก็บตัวอย่าง คุณสามารถใช้กระจกเพื่อช่วยในการทำขั้นตอนนี้ให้ถูกต้องได้ นำไม้เก็บตัวอย่างออกจากซอง ระวังอย่าสัมผัสส่วนที่นุ่มของไม้เก็บตัวอย่าง ค่อยๆแยงปลายไม้เก็บตัวอย่างเข้าไปในรูจมูก จนกว่าจะรู้สึกได้ถึงเพดานของรูจมูก ความลึกในการแยงมักจะอยู่ที่ สองถึงสองจุดห้า เซนติเมตร ขึ้นอยู่กับขนาดจมูกของแต่ละบุคคล หมุนไม้เก็บตัวอย่างรอบๆผนังรูจมูกอย่างน้อย สี่ รอบ เป็นเวลาอย่างน้อย สิบห้า วินาที ทำขั้นตอนเดียวกันนี้กับรูจมูกอีกข้าง ค่อยๆดึงไม้เก็บตัวอย่างออกหลังจากเก็บตัวอย่างแล้ว สี่ ขั้นตอนสำหรับตัวอย่างที่เก็บได้ นำหลอดน้ำยาสกัดเชื้อออกจากรูที่เจาะไว้ นำไม้เก็บตัวอย่างเสียบลงในหลอด โดยให้ปลายไม้ด้านที่เป็นผ้าจุ่มลงในหลอด จากนั้นบีบปลายไม้เก็บตัวอย่างผ่านหลอดเป็นจำนวน สิบ ครั้ง ในขณะที่หมุนไม้ภายในหลอดไปด้วย โดยคุณจะต้องผสมให้เข้ากับน้ำยาอย่างทั่วถึง อย่าลืมหักไม้เก็บตัวอย่าง โดยให้ด้านปลายของไม้แช่อยู่ในหลอด เพื่อให้น้ำยาซึมซับตัวอย่างได้เต็มที่ หมุนฝาสีม่วงเพื่อปิดหลอดให้แน่นหนา เพื่อไม่ให้เกิดการรั่วไหล ห้า ทำการทดสอบ นำตลับชุดทดสอบออกจากซองฟอยล์ วางตลับชุดทดสอบในแนวนอนบนโต๊ะ หมุนฝาสีขาวด้านบนสุดของหลอดสกัดเชื้อเพื่อเปิดออก บีบหลอดเบาๆ เพื่อหยดน้ำยาที่ผสมตัวอย่าง สาม หยดลงบนตลับชุดทดสอบ จับเวลา สิบห้า นาทีหลังจากหยดน้ำยาแล้ว หก อ่านผล หากมีเส้นปรากฏที่บริเวณ T และ C โดยเส้นที่ปรากฏที่บริเวณ T และ C อาจเป็นเส้นจาง ก็จะถือว่าเส้นที่ปรากฏเหล่านี้หมายถึงผลบวก ผลทดสอบที่เป็นบวกหมายถึงการตรวจพบแอนติเจนจากเชื้อ SARS-โควี สอง และผู้ป่วยมีแนวโน้มสูงว่าติดเชื้อไวรัสนี้ หากมีเส้นปรากฏแค่ในบริเวณ C หมายความว่าผลเป็นลบ แต่หากไม่มีเส้นปรากฏที่บริเวณ C หรือเส้นที่บริเวณ T ปรากฏไม่เต็มเส้น นั่นหมายความว่าชุดตรวจนั้นไม่สามารถแปลผลได้ ดังนั้นจะต้องมีการทดสอบใหม่อีกครั้ง โดยใช้หลอดน้ำยาและตลับชุดทดสอบใหม่ หลังจากทำทุกขั้นตอนเสร็จเรียบร้อยแล้ว ชุดตรวจที่ใช้แล้วให้ฉีดแอลกอฮอล์ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ หรือราดด้วยน้ำยาฟอกขาว นำใส่ถุงซ้อนสองชั้นและมัดปากถุงให้แน่นสนิท เขียนกำกับหน้าถุงว่าขยะติดเชื้อ แยกทิ้งจากขยะทั่วไปหรือทิ้งในถังขยะที่รองรับขยะติดเชื้อโดยเฉพาะ ล้างมือให้สะอาดด้วยน้ำและสบู่ทันที การใช้ชุดตรวจด้วยตนเองแบบทั่วไปนี้ จะช่วยลดการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า และช่วยปกป้องตัวเราเองรวมถึงครอบครัว เพื่อน และผู้คนในสังคมให้ปลอดภัยได้